นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เชวิตังพยาธิ กาโลจะเทหะนิเคปนังคติ ปัญเจเตชีวโลกัสสมิงอนิมิตานะนายะเร ติ น้ำพระธรรมล้ำเลิศประเสริฐแน่ ใช้รถแก้ความสวยสวยทุกอย่าง รถที่ใจดวงใจใสสะอาด อย่าเลิกร้างห่างวัดหัดฟังธรรม ณโอกาสบัดนี้อาตมภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรม อันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเฉลิมฉลองกุศลสมณศรัทธา หลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์รองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพง พร้อมกับด้วยพระสงฆ์ สามเณรทุกรูปทุกตน ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล เพื่อจะอุทิศบุญเหล่านี้ไปให้แก่ดวงวิญญาณของสามเณรทินภัทรมุกเพชร อายุสิบหกปีปลายแถมเก้าเดือน นอกจากนั้นได้มีคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเชตุพนศึกษา ได้มาฮับเป็นศรัทธาเจ้าภาพ ในนามของคณะครูผู้บริหารของโรงเรียนที่สามเณรได้ร่ำเรียนศึกษา และตลอดถึงคณะศรัทธาวัดวาอารามทุกท่าน จากการที่หมู่เฮาเราตั้งตั้งหลาย ได้รับ ทราบข่าวแม้กระทั่งอาตมาภาพ ว่าสามเณรทินภัทรมุกเพชร ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอุบัติเหตุ ก็สร้างความตกตะลึงความเศร้าเสียใจ มีแต่คนก็อยากรู้ว่าเป็นไผที่อย่างตั้งใด เมื่อสืบไปสืบมาได้รู้ว่าเป็นตนเป็นองค์เป็นสามเณรทินภัทรมุกเพชร เป็นลูกหลานเป็นพระอยู่ประจำวัดป่าตันตัดที่นี่ ตุเจ้าหลวงก็ดีพระหนุ่มเณรน้อยก็ดีคณะสัตยาก็ดีสะดุ้งตกใจไปตามๆกัน แม้กระทั่งโรงเรียน ผู้บริหารเมื่อทราบข่าว ในฐานะที่สามเณรนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในวัยศึกษาก็ย่อมที่จะมีความเสียใจเป็นธรรมดา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ จึงขอถวายกำลังใจกับคณะผู้บริหาร กับทุกคนทุกท่านว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไผ ว่าปรารถนาจะให้เกิด แต่เมื่อเกิดขึ้นไปแล้วเราก็จะใช้เหตุการณ์นี้เป็นครูและเอาคนอยู่นั้นเป็นนักเรียนสืบไป การที่มาร่วมกันในงานศพถ้าหากว่าเฮาตั้งตั้งหลาย ใจความคิดแบบตั้งโลก คำว่าตั้งโลกนี่หมายความว่าอยู่แล้วมีความ เศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดา แต่วันนี้ควรจะมีการยกระดับ ขยับจิตขึ้นไปเพื่อพ้นไปจากความโศกปริเทวนาการอาการตั้งหลายเพื่อมันผ่านไป อย่าไปมอง ในสิ่งที่ขาดเพราะจะทำให้เราพลาดจากสิ่งที่มี อันใดที่มันล่วงเลยผ่านไปอดีต สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแปลให้ได้แปลว่าสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ อดีตคือสิ่งที่แก้ไขมาได้แล้วได้นำเอามาเป็นบทเรียนสอนใจเพื่อแก่เราตั้งทั้งหลาย เมื่อสามเณรทินภัทรมุกเพชรได้ถึงแก่กรรมมรณภาพแล้ว ด้วยความฮัก ด้วยความที่สามเณรอยู่ภายใต้การปกครองของตุเจ้าหลวงของคณะศรัทธาถิ่นจองของวัดวัดป่าตาดของเราอยู่ภายใต้ร่มบารมีของคณะผู้บริหารโรงเรียนเชตุพนศึกษา ก็ไม่ได้ปล่อยให้สามเณรมรณภาพอย่างอ้างว้างเดียวดาย ท่านทั้งหลายได้หยิบยื่นความอบอุ่นใจมาสู่สามเณร ได้หยิบยื่นความห่วงหาอาทรมาสู่ครอบครัวคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องจึงปากันมาทำบุญกระทำเพื่อเป็นทักษิณานุปทาน การร่วมกันบำเพ็ญกุศลเพื่อแก่สามเณรทินภัทรมุกเพชรนี้ ก็โดยยึดถือคติตามแบบเบ้าโบราณว่ามีผู้ใดไผ่ผู้หนึ่งได้ล่วงลับดับสังขารจากโลกนี้ไปแล้วคนอยู่ตั้งหลังก็จะทำบุญตามส่งตามคติเรียกว่าบุญทักษิณาทานแก่ผู้ตาย และเอาได้มาขยายปัญญาแก่ผู้อยู่มาแล้วได้ธรรมะสองประการนี้ก็ย่อมที่จะคุ้มค่าเป็นที่สุด อย่างข้อแรกคณะศรัทธาผู้ใดไผ่ผู้หนึ่งจากโลกนี้ไป เฮาบอกฮู้ว่าไผจะไปก่อนจะไปหลังสามเณรหรือไปก่อนด้วยวัยสิบหกปีเก้าเดือน และก็บ่แน่เหมือนกันหลายมื้อหลายวันที่ผ่านมา อาตมาภาพได้ไปเทศน์ธรรม บ่ใช่ว่าแต่อายุสิบหกปีแม้กระทั่งวัย ห้าสิบปลาย โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นปุ๊บปั๊บวันสองวันมรณภาพเสียชีวิตก็มีตึงพระสงฆ์องค์เจ้าตึงคณะสัตยาญาติโยมนี้คือความไม่แน่ เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะเอาอันหยังตัวไปในวันหน้าเอานึกถึงภาพในปกติถ้าเราอยู่เป็นคนนี่ถ้าถึงวันเกิดเรายังหาของขวัญชิ้นงาม เป็นเค้กห้องเป็นของที่ระลึกห้องขอ แสดงความยินดีอวยพรให้มีอายุมั่นยืนยาวด้วยของขวัญ เมื่ออยู่เราสามารถฮื้อกันได้ด้วยสิ่งที่มีค่า แต่เมื่อมรณาตายจากเขาจะเอาของขวัญชิ้นนั้นมาวางไว้ก็บ่สำเร็จประโยชน์เช่นเวลามีคนตายได้เอาเสื้อผ้ามาใส่กล่องผูกโบสีดำเอาวางไว้เฉยๆไปได้อย่างไรก็ต้องไปตาม การตานจึงถือว่าเป็นการ มอบของขวัญที่ดีที่สุดเราจึงฮ้องว่าทักษิณานุปทาน ตวยส่งซึ่งบุญ บุญบ่มีตายไปอันยังก็บ่สามารถจะเปิ้งได้นอกจากคำว่าบุญจึงเป็นคติแก่เฮาทุกคนทุกท่านว่าเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ เกิดมาทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้ ทุกคนจึงต้องเร่งสร้างบุญอันเป็นป่าไผ่เข้าห่อแก่ตัวเก่าด้วยการเฮือตานด้วยความเคยชิน ต้องเฮือตานด้วยความเคยชินเฮือและต้องยิ้มเราต้องเป็นผู้เฮือเฮือด้วยความเต็มใจนะพี่น้องเฮือให้ด้วยความเคยชินรักษาศีลด้วยความตั้งใจทุกๆงานก่อนจะฟังเทศน์ก็อาจารย์ก็จะได้นำมะยังพันเต วิสุงวิสุงพ่องมะยังพันเต รักขณทายะแล้วแต่อันเนี้ยฮ้องว่าสมาทานด้วยความตั้งใจรักษาศีลด้วยความตั้งใจและมั่นในภาวนา แปลว่าตั้งใจ ที่จะพัฒนาตัวตนเนี่ยเพื่อดีขึ้นสูงขึ้นและดีกว่าเดิม เพราะคำว่าภาวนาคือการพัฒนา วัดวาอารามพัฒนาการกลุ่มรุ่งเรืองขึ้นก็ดีขึ้นเหมือนวัดป่าตาลเสนาสนะต่างๆถูกเปลี่ยนแปลงจากเดิมเพื่อใหม่กว่าเดิมและดีกว่าเดิมโรงเรียนเชตุพนศึกษาพัฒนาให้ดีกว่าเดิมสูงขึ้นไปกว่าเดิมในอำเภอสันกำแพงหลวงพ่อในฐานะเป็นพระผู้นำก็พัฒนาในสิ่งต่างๆเพื่อมันดีกว่าเดิมสิ่งนี้จึงเรียกว่าพัฒนา บุญทักษิณานุปทานตัวส่งแล้วขออนุโมทนาในข้อนี้ และนอกจากนั้นข้อที่สองบุญแก่ผู้ตายขยายปัญญาแก่ผู้อยู่ในการเทศเทศนาธรรม วันนี้อาตมาภาพได้รับฉันทามติจากคณะสงฆ์คณะศรัทธาได้มาเป็นองค์เทศเทศนาธรรมจึงใจระบำทำนองในการเทศแบบประยุกต์ใส่บทกะโลงใส่กาบเก๊าพอให้พอดีบนักแล้วก็บน้อย คันว่าจะเทศไปนักตับไปเมินก็จะใจเวลายิ่งเทศในปัจจุบันเนี่ยคณะศรัทธาต้องยึดถือคติอยู่อย่างหนึ่งสำหรับผู้เจ้าเนี่ย เทศน้อยศรัทธาฮับเทศนักศรัทธาจำ ศรัทธาจะจำผู้เจ้าผู้เจ้าก็อย่างมาเทศเมินมาจบสักเตื้อคติในการเทศธรรม จึงต้องเอาพอให้พอดีขนาดบทกะลงกับว่าน้อยเดียวกาบนี่ยังว่าสองบรรทัดนะ การว่าถ้าเอากาบส่งสารมาว่าในใจเวลาสิบห้านาทีประจบ ถ้าถามว่าศรัทธาจะเข้าใจก็บางคนก็ฟังพอได้เป็นบางกรรม บางต่างก็ไม่ได้อย่างสักอย่างตุ๊เจ้าคนว่าอย่างนั้น คือบอกหูว่าใส่กาบมันโยมที่ฟังรายการวิทยุอาตมาภาพ จัดอยู่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ คนรุ่นใหม่มาเข้าใจวัดก็โทรศัพท์ไปตัก โยมเป็นอย่างไรพ้องฟังเทศวันนี้สายแรกเข้ามาก็นึกว่าจะอู้อย่าง ฟังเทศไปได้ก็โยมอ๋อไปว่าท่านมหานี่ก็หอนม่วนไป แต่ว่าทุกเช่าหอนใส่กาบนี่นะเพิ่นว่าหอน เอออันนี้มาจ้างคนมาจ้างกับวัดกับวาก็นักนะ อย่างบางคนเนี่ยอู้กับตุเจ้าโทรศัพท์มาหานี่ไปได้แค่ปีโทรศัพท์ กำนั้น มีอยู่งานหนึ่งอาตมาภาพกับฮัลโหล เสียงตัวสายฮัลโหลอาตมากับเจ้าเป็นหรออาตมาใส่ตู้เจ้าเลยนี่เนาะ โยมมีธุระอะไรอย่างพระเจ้าก็นิมนต์อาตมาไปมรณภาพนะเจ้า นี่เจ้าตู้เจ้าไปตายโยมนิมนต์ไปมรณภาพโยมอาตมาภาพออกไปเด้อเนอะเนาะ สมมาเด้อที่บ้านมีงานศพก็ถาม ไปย้อนไป อันที่บ้านมีงานศพนั่นถ้าที่บ้านมีงานศพก็นิมนต์พระเจ้าไปเทศน์ก็ไปสวดบอกให้เรียบร้อยโยมจะนิมนต์เทศน์ว่าจะนิมนต์สวดจะนิมนต์เทศน์ วันที่เท่าใดหาโยมวันที่สิบแปดเวลาสองทุ่มขอคิวงานมาติดไหนก็รับได้กันอาตมาภาพจะเดินทางไปนอกประมาณสองทุ่มเจ้าเจ้าอันก็ขอถวายเจริญพรได้มาเจ้า ถวายเจริญพรกำกำ อาตมาภาพหัวจะอู้กำเลยเลยสาธุ ลูกมันอู้กำตัวเจ้า อันนี้เป็นของว่าคนไปนอกมาเข้าใจ ถ้าเราบ่เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นนามธรรมที่สูงเราก็จะควรใจหลักของบ้านเราเนี่ยเพิ่นฮ้องว่าเสียงบ่คมเพื่อใส่ด้ามนักนักความหูบ่นักก็คือมันศึกษาเรื่องใดเขาบ่หูเนี่ยท่านทั้งหลายศึกษาไปก็จะได้เช่นฟังคำสอนคำเทศน์ที่อาตมาภาพได้ยกวันนี้ เป็นบทที่หลายท่านถ้าได้ฟังแล้ว ย่อมจะประทับใจอย่างแน่นอน เพราะบทพระบาลีที่ตั้งเป็นอุเทศชีวิตตังพยาธิกาโลจะบทนี้ เรียกว่าอนิมิตตกถา เปิ้งกับงานมรณภาพของสามเณรทินภัทร คาถาหรือกำกล่าวว่าด้วยสิ่งที่หมู่เฮาบ่ฮู้ คนทั้งหลายในโลกนี้บ่ฮู้อยู่ห้าอย่างเป็นธรรมดา แปลความเป็นภาษาไทยว่า จงจำคำพุทธองค์ทรงสอนไว้ สิ่งที่เรารู้ไม่ได้ห้าสถาน หนึ่งไม่รู้อายุสั้นหรือยาวนาน สองไม่รู้อาการป่วยด้วยโรคใด สามไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนแน่ สี่ไม่รู้จะทอดกายตายที่ไหน ห้าไม่รู้แม้ตายแล้วเกิดเป็นอะไร จงจำไว้พุทธองค์ทรงสอนเอ่ย เพราะความบ่ฮู้ของเราจึงพยายามจะให้ฮู้ข้อแรกคือหนึ่งชีวิต ชีวิตตาแปลว่าเป็นแล้วอยู่แล้วจะอยู่ด้วยอายุเท่าใด บ่มีไผฮู้ คนบางคนเกิดมานี่ยังบ่ฮู้กรรมเตื้อ ตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ เหมือนกรณีสองเดือนก่อนอาตมาภาพได้รับสังฆทานจากลูกศิษย์เพิ่นก็โทรมาว่าท่านอาจารย์อยู่วัดบ่ครับ อ๋อบ่ได้ปะเธอเมินแล้วเธอมีอย่างกาย อ๋ออยากจะทำมาถวายสังฆทานกับท่านอาจารย์เออได้กับอาจารย์อยู่กุฏินั้นมา เพิ่นมาถวายสังฆทานคราวนั้น ในถุงสังฆทานเป็นถุงเซลๆเป็นของเล่นเป็นเสื้อผ้าละอ่อนสักครับ โอ้อันนี้มาตานหาไปนะตานหา น้องชื่อยังบ่มีเตื้อเออเป็นไผทางใด เป็นลูกของผมครับ แล้วประเดี๋ยวเนี่ยเปิ้นมีทางใดล่ะ ตัวน้อยเดียวนะอยู่ในกระเป๋าแฟนผมเนี่ยท่านอาจารย์จะพอก่อนนะโอ้เอาไว้ให้ก่อนเนาะพอได้อยู่เป็นว่าเอามาโดยสถานถ้าจะมอกน้อยเหลือกำปั้นนั่นนะ ตาย ตามสังฆทานอังกตั้งชื่อเขาเปิ้ลเห็นนอนน้องอย่างกระโบน้องโกกิน้องอย่างโบตามเห็นแล้วจะปั่นปอนมือออก อันนี้เปิ้นฮ้องว่าปัตตันได้เกิดเป็นคนสักกรรม เป็นละเป็นตัวแต่อู้กำภาษามาได้ตายตั้งแต่อยู่ในท้อง แต่สามเณรธินภัทรมุกเพชรอายุหูความหมดทุกอย่างสิบหกปี กำลังม่วนที่สุดเป็นวัยที่มีความสุขที่สุดคณะสัตยา แต่ก็บอกว่า เฮาจะอายุได้เต้าใดเต้าอัน เนี่ยเมื่อความตายมาถึงไปบ่ฮู้ ทุกวันนี้ไปเตะทำอยู่หน้าศพอยู่ตึงวันตึงวันก็นับอายุคนได้ตึงวันตึงวันตลอดสามสิบกว่าปี คนที่อายุเกินร้อยที่อาตมาภาพไปเตะทำมามีอยู่สาวเอ็ดงาน ล่าสุดที่ปานี่ก็หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยปีไปทำน้อยหนึ่งก่อนหน้านั้นร้อยห้าปีสูงสุดร้อยแปดปีเท่านั้น นอกนั้นย้อนกว่าร้อยทั้งนั้นเก้าสิบปลายเจ็ดสิบปลาย เมื่อเขาบอกหูอย่างเนี้ย พิธีกรรมบ้านเฮาจึงพยายามจะให้เฮาได้ใส่ใจจึงมีการจุดธูปหรือแม้กระทั่งเอาดอกไม้จันทร์มาวางไว้วางซ้ายวางขวาทำไมต้องหยิบดอกไม้จันทร์แท้ที่จริงพิธีกรรมเราเนี่ยพิธีกรรมเพื่อที่จะสอนใจคนอยู่ว่าเฮาอายุบ่เตี้ยงบ่มั่นเน้อว่าจะได้เท่าใด จะมีชีวิตอยู่เท่าใด มีชีวิตอยู่เท่าใดยังบ่เท่าอัน หูว่าอยู่แล้วไปเวยคนอยู่ตั้งหลังทำใจได้บ่ ไผที่เป็นผู้ที่จะปลูกปลอบใจ ให้เราได้เข้าใจว่าสัจธรรมข้อนี้ มันแม่นมันชัดมอกใดเช่นพระพุทธเจ้าสอน เป็นกรณีตัวอย่างอยู่คนหนึ่ง มีในอดีตในร่วมสมัยของพระพุทธเจ้า นางคนหนึ่งชื่อว่านางกีสาโคตมีนางก็มีลูกเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ด้วยความที่ลูกของนางนั้นเสียชีวิตเสียตั้งแต่ยังน้อยแต่นางทำใจมาได้ ลูกของเขาก็เป็นอย่างซักอย่างบัญยอมรับว่าลูกตัวเก่าเนี่ยตายไปถามคนทั้งหลาย ลูกข้าเจ้าเป็นอย่างกระบงหูขอช่วยเอายาที่ดีที่สุดเพื่อกินกำเถิด เอาไปหาไปก็พออันนี้เปิ้นบอกฮ้องว่าเป็นโรคนะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าโรคตายตายแล้วจะบ่ฟื้นบัดจริงบัดแต่มันต้องมียากะทำใจมาได้ นางไปปะใส่บัณฑิตท่านหนึ่งบอกว่านางข้าพเจ้านี่บอกหูหรอกว่าตัวยาที่นางตัวหามันจะมีอย่างไร แต่มีบุคคลหนึ่งก็น่าจะชี้ชัดให้ได้ว่ายานั้นคืออย่างไผท่าน ท่านผู้นั้นคือพระพุทธเจ้า นางเกสาโคตมีซึ่งอุ้มลูกที่ตายแล้วเดินทางไปสู่วัดพระเชตวันด้วยความหวัง ว่าจะได้ยาวิเศษ เมื่อไปถึงวัดแล้ววางลูกวางลงกราบแทบพระบาท เงยหน้าถามในสิ่งที่ตัวเก่าต้องการทราบว่าพระองค์มียาวิเศษ ที่จะจุบฟื้นคนตายให้ฟื้นคืนมาได้แม่นก็มีของ นางเคยฟังเจ้าบ้านด่ามาตลอดหลายวันเนี่ยมันไปมีบ่มีบ่มีบ่มี แต่พระพุทธเจ้าท่านหูใจนาง สิ่งที่ตรัสตอบออกไป มี คำว่ามีของพระพุทธเจ้านั้นสร้างความชื่นใจเป็นที่สุดประดุจว่าสายฝนตกลงมาในข้าวกล้าที่มันแห้งแล้งมันจุ่มเย็นโอ้ ท่านถ้ามียาขนาดนั้นข้าเจ้าขอเตอะจะเอามาจุบชีวิตลูกข้าเจ้านี่เมื่อมันฟื้นคืนมา ยานั้นมันเป็นอะไรอย่างขอบอกคำเตอะมันหายากก็ว่าหาง่ายอยู่ใกล้ก็ว่าอยู่ไกลอยู่ในน้ำก็ว่าบนบกอยู่ปลายฟ้าก็ว่าอยู่ปลายดอยจะไปเอามาให้ได้เอานางเหยนายานั้น มันหาไปยาก ยานั้นน่ะ เป็นของหาง่าย สามารถที่จะหาได้ทุกทุกบ้านมีหมด คณะสัตยา พระเจ้าใช้วิธีการง่ายๆอย่างนี้ ไปหายา ยานั้นคือเมล็ดพันธุ์ผักกาด อินเดียโบราณก็เหมือนบ้านเฮาเนี่ยถ้าไปเคยไปอินเดีย พี่น้องเจ้าไห่เจ้านาปลูกผักไม้ไส้เครือยิ่งถ้าไปบ้านนอกก็มีต่างต้งมีข้าวไม่อย่าง แล้วนางก็คือเมล็ดพันธุ์ผักกาดมันมีอย่างทุกบ้าน ถ้าคนปลูกแล้วคนจะไว้เชื้อคนก็เอามาไว้ที่บ้านปลูกบ้านในปีถัดไปได้ พอนางได้ฟังอย่างนั้น ความชื่นใจก็มา ยิ้มมาลูกเขาต้องรอดแล้วจากตายจะต้องรอด ข้าพเจ้าขอลาเนอจะไปซ่อหายาเดียวเดียวเดียวนางฟังไปเถอะเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่นางจะได้นี้จะต้องได้จากบ้าน ของคนที่บ่เคยตายเลยเนอ มันจึงจะเป็นยาวิเศษอ๋อได้กับเจ้า อมโลกไปด้วยความหวังไปหาบ้านแรก ยาย บ้านยายนี่มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดก่อน อ๋อมีกะหนูจะเอาไปอย่างหนูจะเอาไปทำยาขอสักน้อยเนอะ ได้แล้วเป็นลิตรปุดอ๋อข้าเจ้าขอกำมือเดียวด้านจะปรุงอย่างไรจะหมูด้วยนะ อันขอถามกำเตอะที่บ้านนี่เคยมีคนตายก็โอ้หนูจะไปอู้อย่างนั้นยายกับอก ตาเพิ่งก็หาเสียไปได้สองเดือนนี่เอออันบอก อันข้าเจ้าก็บอกเอาแล้วเม็ดพันธุ์ผักกาดมารบกวนยายแล้วหน่อไปทางบ้านหนึ่ง ขอเม็ดพันธุ์ผักกาดสักน้อยเจ้าจะไปอย่างไปทำยาโอ้ได้กัน พอถามกำเตอที่บ้านที่เคยมีคนตายก็โอ้จะไปว่าอย่างนั้น ลูกชายคนโตก็แค่หัดตายไปได้สามปีนี่ละ ใจบ่ได้ละบ้านทุกๆบ้านนางจะได้ยินคำว่าตาย ตาย ตาย ตายแล้วก็ตาย คำซ้ำเกิดขึ้นอยู่ในใจ มันก็เกิดการประมวลความคิดขึ้นมาทันทีว่าคนอื่นในโลกนี้มาก็ตายเหมือนกันหมด แล้วโลกเราก็เป็นคนก็ต้องตายเป็นธรรมดาเนาะ แทนที่พระเจ้าจะสอนโดยตรงมาสอนแต่วิธีการแบบนี้นางก็คิดได้คนเดียวเออถ้าโลกเราตาย เมล็ดพันธุ์ผักกาดมันก็ช่วยอย่างไม่ได้สักอย่าง แต่ที่จริงพระเจ้าเมื่อลงมือปฏิบัติไปซ้อหาความจริง ความจริงอย่างนี้ถ้าไปเสาะแสวงหาด้วยตัวเก่ามันเป่งมันแจ้งแล้วไผ่ก็ต้องมาสอนและนางจึงทำใจได้ทำการชาปนกิจศพลูกของตัวเก่าข้างตางก็เข้าไปหาพระเจ้าขอบวช บ่เมินบานานประพฤติปฏิบัติธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปลอบใจคนธรรมดาคนหนึ่งท่านทั้งหลาย เมื่อเขาได้อย่างนี้จึงได้คติว่าอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือว่าเร็ว สามเณรธินภัทรมุกเพชรก็เป็นครูเมื่อเอาได้หูได้อ่านข้อหนึ่งว่าชีวิตบัดเตี้ยงบ่มั่น และประการต่อไปคือโรคภัยไข้เจ็บ จะเกิดขึ้นกับเฮายามใดบ่ฮู้อย่างประเดียวเนี่ย โรคโควิดก็ปิกมาระบาด โรคไข้เลือดออกก็เพิ่มมาแล้วเพราะฝนมันตกหนัก สภาพอย่างรอบกายของเฮาเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บจากอากาศโรคภัยไข้เจ็บจากอาหารโรคภัยไข้เจ็บจากการอยู่ในสิ่งแวดล้อมมันล้วนแต่ทำให้โรคหรือความเสียดแทงทางกายเกิดขึ้นไปถามในเนื้อในตัวแต่ละคนยิ่งคนเฒ่าคนแก่มาเนี่ย จะหูตัวเลขดี วันนี้เป็นยังไงพ่องสบายดีจะไปถามว่าสบายหรือสบาย ต้องถามคำถามว่ามันถูกวันนี้น้ำตาลมีเท่าไหร่ วันนี้ความดันสูงกว่าสูงกว่าต่ำนั่นนะ ล้วนแล้วแต่โรคทั้งนั้นนี่คือความบ่หูแล้วสิ่งที่บ่หูต่อไปนั่นก็คือเวลาและสถานที่ ที่จะทอดกายตายลงไปอันนี้ก็ยิ่งบ่มีไผหู เหตุการณ์โดยทั่วไป เขาก็คาดคิดมาได้อยู่แล้วนี่ขนาดว่าเรื่องที่ใกล้ชิดว่าอยู่แล้วจะต้องตายคือคนป่วย ถ้าศรัทธาไปเยี่ยมคนไข้อยู่บ่อยๆน่าจะหูอย่างอาตมาภาพก็ดีก็เชื่อแน่ว่าทั้งหลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิก็คงจะต้องมีประสบการณ์เพราะว่าญาติโยมนัก ขอไปดูใจโยมขนาดเขาอยู่สองหน้าเขายังบอกมูนับเวลาได้นะศรัทธาว่า จะหมดลงเวลานาทีเท่าใดนี่ขนาดอยู่ในมือทุกเจ้าเนี่ยกำมือไว้ พอคนหายใจด้วยสัญญาณชีพก็ก๊อกแก๊กเด็กก็เริ่มเด็กเล็กก็ขึ้นมาร้อยเศร้าไปก็ได้ก็ลงมาแปดสิบก็ได้ก็ลงมาถ้ามันได้ลงมาต่ำกว่าเศร้ามาไหนเนี่ยติ๊ดตัดติ๊ดตัดว้า ก็ได้ไปละอันนี้บอกหูนะนั่งเฝ้าเนี่ยเนี่ยก็ต้องเวลา บอกหูจริงๆเมื่อเราบอกหูจึงต้องรีบสร้างป่าไถ่เข้าหอคือข้อสุดท้ายคติที่ไปอย่างที่บอกว่าคติการดำรงชีวิตกำหนดเป้าหมายตั้งหน้าก็บ่มีไปหูเอาสันความคิดแบบ เจ้าบ้านเราธรรมดาธรรมดาตึงวันวัดก็ดีบ้านก็ดีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหงมันจะล่มก็ดีบ้านมันจะล่มมีอยู่อย่างหนึ่งเราต้องสร้างบ้านใหม่ซอกบ้านใหม่ แต่การจะไปซอกบ้านใหม่ได้นั้นไผ่บักเกียมเนี่ยมันซึ่งสร้างมาได้นะ อย่างมันมีสตางค์ อย่างบ้านเรา ตั้งแต่ลุกในเวียงมาจนถึงพดไปถึงปาตานไปพอบ้านจัดสรรนะหลังนี้สามล้านหลังนี้ห้าล้านหลังนี้สิบล้านก็ก็ไม่ได้แปลงเอาอยู่นะถ้าเราจะอยู่เราต้องมีสตางค์ จะแปลงบ้านใหม่จะไปบ้านใหม่ต้องเอาสตางค์ไปวางไว้เพื่อจะให้เราอยู่เหมือนกับซื้ออนาคต ป่าไทยเข้าหอตั้งแน่บ่มีไปหูว่าจะตกต่ำใต้หรือจะไปบนฟ้าจึงจำเป็นต้องสร้างหลักสร้างที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวไปตอนต้นว่าต้องให้ตามด้วยความเคยชินต้องรักษาศีลด้วยความตั้งใจและมั่นในภาวนาคือการปฏิบัติตัวตนไปสู่สุคติในภายหน้าวันนี้อาตมาภาพได้ยกอนิมิตกถาเพื่อเป็นธรรมบรรณาการอนุโมทนาแก่คณะสงฆ์คณะศรัทธาโดยคณะสงฆ์นั้นหมายมีหลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิเขมรัตน์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงได้มีธรรมะเมตตาได้มาเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลบุญนี้ให้แก่สามเณรทินภัทรมุกเพชรผู้จากไปและบัดเต้าแต่นั้นได้มีคณะครูผู้บริหารโรงเรียนเชตุพนศึกษาทุกรูปทุกคนทุกท่านและพี่น้องศรัทธาบ้านป่าตาลของเราทุกคนตั้งจิตเป็นกุศลแล้วขออุทิศบุญเหล่านี้จงไปลอดไปเถิงตึงดังยังดวงวิญญาณของสามเณรทินภัทรมุกเพชรผู้จากไป เพื่อได้รับปัตตาอนุโมทนามีความสุขอยู่ในสุคติภูมิสัมปรายภพสมความมุ่งมั่นปรารถนา ครั้นดวงวิญญาณของสามเณรทินภัทรมุกเพชรได้รับปัตตานุโมทนาแล้วบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอเป็นปฏิพรย้อนสนองมาถึงคณะสงฆ์คณะศรัทธาเจ้าภาพทุกคนทุกท่าน ได้มีความสุขกายสุขใจเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติกันจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาด้วยอนิมิตกถา หันว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สา
้
ธุพระธรรมเทศนา แสดงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ พระมหาสกุล มหาวีโร เจ้าอาวาสวัดผ้าขาว ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตล้านนา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนาได้สำเร็จเสร็จสิ้น